สวัสดีครับผมวันนี้มาดูอาการ xmax สตาร์ทไม่ติด ดูอาการก็ประมาณนี้ ขาตั้งขึ้นแล้วนะ เนี่ยอาการก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองไปไล่ดูมันเป็นเพราะอะไร ตอนแรกก็คิดว่าเป็นเพราะหัวเทียนเนาะ พอลองซื้อตัวใหม่มาอันนี้ตัวเก่า ตัวเก่าก็ลองจี้อยู่ก็ยังมีไฟอยู่นะ ลองเทสดู ตัวใหม่ก็เปลี่ยนเข้าไปแล้ว เปลี่ยนเข้าไปมาแล้ว โอเคนะทุกคนตอนนี้ผมไล่หัวฉีดไปแล้ว หัวฉีดทำงานปกติ รอบเดินเบาก็ฉีดปกติด้วย หัวเทียนก็เปลี่ยนไปแล้ว แต่เราสตาร์ทแบบไม่ปกติเนาะสตาร์ทแบบไม่เบิ้ล ไม่ติด แต่ถ้าเบิ้ลเครื่องหน่อยนึงก็ แต่เบาไม่ได้นะ เบาดับ แต่เบา ดับ เดี๋ยวผมจะลองมาดูไอ้ตัวนี้นะ เนี่ย อันนี้คือมันน่าจะเป็นตัวตั้งรอบเดินเบาอะ เดี๋ยวผมจะลองถอดดู ปลั๊กตัวนี้เนาะ เราก็กดตัวนี้มาด้านหลัง กดให้มันหน้าขึ้นแล้วก็ถอดออกได้เลย โอเค แล้วก็มาถอด ประแจแฉก ถอดน็อตออกแล้วคนทีนี้ก็ดึงออกได้เลย ดึงตัวนี้นะ ปุ๊บ ออกมาปุ๊บ เราก็จะได้ตัวเห็นตัวไอ้ตั้งรอบเดินเบานะ เนี่ย แล้วทีนี้แล้วก็ นี่ แล้วทีนี้ก็ ตัวนี้คือมัน เขาเรียกว่าอะไร มัน รอบสูงไป เราต้องหมุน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 กลับคืนมาให้มันอยู่ แบบประมาณมิล2 มิลอ่ะ เนี่ย ประมาณนี้ก็ได้ เนี่ย แล้วก็ใส่กลับเข้าไป ว่ามันจะปกติไหม ผมเผื่อไว้ให้มันแบบเกือบจะชิดนะ แต่ยังไม่ชิด ประมาณนี้ เมื่อกี้เห็นไหม เนี่ย เมื่อกี้อยู่ประมาณนี้เลย เนี่ยเมื่อกี้อยู่ประมาณนี้ มันเดินเบาไม่ได้เลยนะเบาปุ๊บดับเลย รถ 60,000 โลนะ อยู่ๆมันก็เป็นอ่ะ แต่เดี๋ยวจะให้ดูทีหลัง เดี๋ยวไปกดสตาร์ทตอนนี้เดี๋ยว ปลั๊กมันยังเสียบไม่หมด ผมไว้ประมาณนี้แหละ แล้วก็กลับเข้าไปใหม่แล้วก็คอยสตาร์ทดูนะ ใส่กลับเรียบร้อย เสียบปลั๊กเรียบร้อย เดี๋ยวไปลองดู นี่ให้ดูนะรถ 60,000 โลเอง 60,000 เนี่ย 61,000 ตอนนั้นที่ว่าน็อตแคมคายก็ประมาณ 10,000 กิโลนะ ตอนนี้ก็ไม่คายแล้ว จบปัญหานั้นไปเพราะว่าใส่กันคายเข้าไปเลย รอดู เฮ้ย ปกติเลย อันนี้ traction ดังดีชิบหายเลย traction ดังเป็นจังหวะเลย เดี๋ยวปิด traction ก่อน เบาปกติ เดี๋ยวลองอีกที โอเคปกติ ก็ถ้ารถใครมีอาการประมาณนี้ก็ลองเช็ค เขาเรียกอะไรตัวตั้งรอบเดินเบาเนาะ ลองเช็คดู โอเคครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ